ซิ่นตีนจก ผ้าสโลงผ้าซิ่นตีนแดง คุณลูกค้าสามารถเลือกคละแบบคละได้เลยนะว่าจะรับนะคะผ้าซิ่นตีนจกกี่ผืนผ้าสโลงกี่ผืนแล้วก็ผ้าซิ่นตีนแดงกี่ผืนเลือกได้เลยคุณลูกค้าค่ะวันนี้ค่ะสั่งซื้อ4ผืนแถมฟรี1ผืนด้วยสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจนะคะเป็นอะไรที่คุ้มค่าคุ้มราคามากๆแล้วที่สำคัญมากไปกว่านั้นทางร้านของเรานะคะเย็บตรงให้เรียบร้อยแล้วค่ะทางร้านของเรานะคะมีบริการเย็บตรงให้เรียบร้อยแล้วสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย 0890416008 ค่ะหรือว่านำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน Line สแกนที่ QR Code ค่ะทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยกับงานผ้าไทยสวยๆในวันนี้แล้วก็รวมไปถึงนะคะวันนี้ค่ะนุ่มมีกระเป๋านะคะเป็นกระเป๋าผ้าไทยกระเป๋าผ้าไทยลายแพรวานะคะผืนนี้สีฟ้าสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยค่ะ 0890416008 ค่ะหรือว่านำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน Line สแกนที่ QR Code ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยรวมไปถึงนะคะผ้าซิ่นตีนจกสวยๆวันนี้ราคาผืนละ290 บาทรวมไปถึงนะคะผ้าสโลงผ้าฝ้ายหางกระรอกก็ราคาผืนละ290 บาทแล้วก็ผ้าซิ่นตีนแดงนะคะมี2ลายลายเล็กกับลายใหญ่นะคะเลือกได้นะสำหรับผ้าซิ่นตีนแดงค่ะแต่ผ้าสโลงเราก็ขออนุญาตคละสีให้ผ้าซิ่นตีนจกเราก็ขออนุญาตคละสีให้ขออนุญาตเลือกให้แล้วกันเนาะเพราะว่าวันนี้นะคะจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษให้เลยค่ะซื้อ4แถม1ซื้อ4แถม1ค่ะคุณลูกค้าค่ะแล้วก็คุณพี่นะคะคุณพี่ปราณีนะคะอยู่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองนะคะเลือกซื้อเลือกช็อปเข้ามาเพิ่มเติมบอกว่ารับกระเป๋าผ้าไทยรับกระเป๋าผ้าไทยนะคะจะนำไปใส่โทรศัพท์นะไม่ใช่ที่แบบสะพายเนาะคุณลูกค้าค่ะรุ่นนี้จะเป็นแบบถือค่ะรุ่นนี้จะเป็นกระเป๋าแบบถือนะคะราคาใบละ50 บาทสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยค่ะ 0890416008 0890416008 กับงานผ้าไทยสวยๆในวันนี้ในรูปแบบของผ้าซิ่นตีนจกผ้าสโลงผ้าซิ่นตีนแดงสวยแล้วก็คลาสสิกมากๆซึ่งคุณลูกค้านะคะสามารถนำไปใช้งานได้เลยทุกชิ้นค่ะคุณลูกค้าค่ะเพราะว่าทางร้านของเรานะคะเย็บตรงให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะคุณลูกค้าสามารถซื้อไปแล้วสวมใส่ได้เลยหรือว่าคุณลูกค้านะคะจะนำไปตัดเย็บเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นชุดมินิเดรสไม่ว่าจะตัดเสื้อตัดกระโปรงหรือว่าจะนำไปตัดกางเกงก็สวยเช่นเดียวกันคุณลูกค้าค่ะถ้าเป็นผ้าซิ่นตีนจกผ้าซิ่นตีนแดงก็สามารถนำไปตัดผ้าถุงได้ด้วยนะคะขอบพระคุณมากๆสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยชอบผ้าไทยรูปแบบไหนก็สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยรวมไปถึงนะคะโปรโมชั่นดีๆในวันนี้คุณลูกค้าคะกำลังมองหาของที่ระลึกนะคะในช่วงเทศกาลงานเกษียณก็เป็นอีกหนึ่งชิ้นค่ะที่สวยงามมากๆด้วยนะคะเป็นกระเป๋าผ้าไทยนะคะซึ่งมีหลากหลายลวดลายมากๆนะคะคุณลูกค้านะคะจะชอบนะคะเป็นเนื้อผ้าฝ้ายหรือว่าจะชอบเป็นเนื้อผ้าไหมเป็นผ้าไหมสังเคราะห์เราก็มีจัดจำหน่ายเช่นเดียวกันเดี๋ยวนุ่มนำตัวอย่างให้ดูให้ชมขอบพระคุณมากๆเลยนะคะวันนี้คุณพี่ปราณีค่ะเลือกซื้อนะคะเซตนะคะคุณลูกค้าค่ะซื้อ4แถม1แล้วก็บอกว่ารับนะคะกระเป๋านะคะเพิ่มเติมอีก1ใบด้วยราคาใบละ50 บาทขอบพระคุณมากๆเลยนะคะรวมไปถึงนะคะถุงผ้าบิดช็อปสวยๆแบบนี้ค่ะรวมไปถึงนะคะถุงผ้านะคะบิดช็อปสวยๆใบนี้คุณลูกค้าขาแถมให้ฟรีด้วยสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจวันนี้ค่ะสั่งซื้อสินค้านะคะตั้งแต่500 บาทขึ้นไปสั่งซื้อสินค้าตั้งแต่500 บาทขึ้นไป คุณลูกค้านะคะจะได้รับนะคะถุงผ้าบิดช็อปใบใหญ่ๆพรีเมียมพรีเมียมแบบนี้แถมไปให้ใช้ฟรีเพิ่มเติมอีก1ใบด้วยขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยเนาะถ้าชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยค่ะคุณลูกค้าคะผ้าซิ่นตีนจกเรามีหลากหลายเฉดสีผ้าซิ่นตีนจกเรามีหลากหลายเฉดสีนะคะทางร้านขออนุญาตเลือกให้นะคุณลูกค้าค่ะทางร้านขออนุญาตเลือกให้รับรองสวยถูกใจค่ะคุณลูกค้าค่ะใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายนะคะผ้าซิ่นตีนจกสวยๆราคาผืนละ290 บาทสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจนะคะก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยขอบพระคุณมากๆเลยสวยทุกผืนค่ะคุณลูกค้าให้นุ่มเลือกให้นะให้นุ่มเลือกให้เลยรับรองถูกใจแน่นอนรับรองถูกใจแน่นอนคุณลูกค้าขาเนื้อผ้านุ่มๆเรียบเนียนแบบนี้ผ้าฝ้ายเนื้อละเอียดค่ะผ้าฝ้ายเนื้อละเอียดแบบนี้คุณลูกค้าอัดผ้ากาวนะ อัดผ้ากาวแล้วนำไปตัดเย็บเพิ่มเติมเป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆด้วยนะคะรวมไปถึงนะคะผ้าสโลงค่ะผ้าสโลงผ้าฝ้ายหางกระรอกผ้าสโลงผ้าฝ้ายหางกระรอกทอดีทอแน่นพรีเมียมมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสวมใส่ผ้าสโลงนะคะในชีวิตประจำวันหรือว่าคุณลูกค้านะคะจะนำไปตัดเป็นกางเกงนะคะคุณลูกค้าก็สามารถนำไปตัดเย็บเพิ่มเติมได้เลยขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆถ้าชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะสั่งซื้อ4ผืนวันนี้นะคะแถมฟรีทันที1ผืนค่ะคุณลูกค้าคะแต่ทางร้านขออนุญาตคละสีให้ทางร้านขออนุญาตเป็นคนเลือกสีให้แล้วกันเนาะแต่คุณลูกค้าสามารถบอกได้นะอย่างเช่นคุณพี่ปานีบอกว่ารับผ้าสโลง2ผืนผ้าซิ่นตีนแดง2ผืนแล้วก็เป็นผ้าซิ่นตีนจกอีก1ผืนเพราะว่าซื้อ4แถม1ใช่ไหมเนี่ยก็รวมกันเป็น5ผืนค่ะยอดเงินเก็บเงินปลายทาง 1,160 บาทแบบนี้ค่ะคุณลูกค้าสามารถแจ้งแบบนี้ได้หรือว่าคุณลูกค้านะคะจะรับเป็นผ้าสโลงนะคะทั้ง5ผืนเลยก็ยินดีคุณลูกค้าค่ะแล้วแต่คุณลูกค้าชอบเพราะว่าโปรโมชั่นนี้เราจัดให้เลยคุณลูกค้าคะซื้อ4แถม1คุณลูกค้าคะ1เลยมีผ้าสโลง2มีผ้าซิ่นตีนจก3มีผ้าซิ่นตีนแดงคุณลูกค้าเลือกได้เลยเพราะว่าสินค้าราคาเดียวกันค่ะคุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยแต่ทางร้านขออนุญาตเป็นคนเลือกสีทางร้านขออนุญาตเป็นคนเลือกลายผ้าให้แล้วกันนะคะคุณลูกค้านะขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยเนาะถ้าชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยงานผ้าไทยผ้าทอสวยๆแบบนี้นะคะในรูปแบบของผ้าสโลงผ้าฝ้ายหางกระรอกค่ะเย็บนะคะเย็บตรงให้เรียบร้อยแล้วด้วยเย็บตรงให้เรียบร้อยแล้วด้วยสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย 0890416008 ค่ะจะซื้อเป็นของรับไหว้งานแต่งหรือว่าคุณลูกค้านะคะจะเตรียมไว้เป็นของขวัญของฝากในช่วงเทศกาลงานเกษียณใช่ไหมยังไงเราก็ต้องได้ใช้เรามีติดรถเรามีติดบ้านไว้เลยนะคะคุณลูกค้านะคะก็สามารถนำไปส่งมอบส่งต่อนะคะเป็นของขวัญของฝากนะคะให้กับผู้หลักผู้ใหญ่เป็นอะไรที่ดีงามมากๆด้วยนะคะขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยเนาะรวมไปถึงผ้าซิ่นตีนแดงค่ะผ้าซิ่นตีนแดงของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราจะมีอยู่2ลายคุณลูกค้าค่ะจะมีลายเล็กแล้วก็ลายใหญ่ค่ะผ้าซิ่นตีนแดงสวยๆผ้าซิ่นตีนแดงลายโบราณผ้าซิ่นตีนแดงสุดคลาสสิกวันนี้คุณลูกค้าค่ะกับงานผ้าไทยนะคะกับงานผ้าไทยผ้าทอนะคุณลูกค้าค่ะเป็นงานผ้าไทยทอเครื่อง เป็นงานผ้าไทยทอเครื่องแต่ทอที่ประเทศไทย Made in Thailand คุณลูกค้าขาคุณลูกค้านะคะ สามารถนำไปใช้งานได้เลยนะ ชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยค่ะ 0890416008 ค่ะ หรือว่านำโทรศัพท์นะคะที่มีแอปพลิเคชัน Line สแกนที่ QR Code ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยนะคะ งานผ้าไทยสวยๆ ในวันนี้นะคะ ในรูปแบบของผ้าซิ่นตีนแดง ผ้าซิ่นตีนจก แล้วก็ผ้าโสร่งคุณลูกค้าขาราคาผืนละ 290 บาท วันนี้จัดโปรโมชั่นสุดพิเศษนะคะ 400โปรโมชั่นสุดพิเศษใช่ไหมซื้อ 4 แถม 1 ซื้อ 4 แถม 1 คุณลูกค้าขาขอบพระคุณมากๆเลย ราคาค่าผ้าราคาผืนละ 290 บาทเท่ากัน เรานะคะก็เลยนะคะจัดให้เลยนะคะ พี่ๆท่านใดชอบโปรโมชั่นนี้รู้สึกว่าโอ้คุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลย ได้ถึง 5 ผืนเนาะจ่ายเพียงแค่ 1,160 บาทเท่านั้นค่ะ กดไลค์หรือยัง กดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดติดตามกด Subscribe นะคะ ทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราในตอนนี้ คุณลูกค้านะคะ รับสิทธิพิเศษมากมาย ไม่ว่าจะเป็นจัดส่งฟรีค่ะ เก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย 0890416008 ค่ะ หรือว่าคุณลูกค้านะคะนำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน Line สแกนที่ QR Code นะ ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลย งานผ้าไทยสวยๆ แบบนี้รอคุณลูกค้าอยู่นะคะ ถ้าชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยรวมไปถึงนะคะ วันนี้ค่ะ กับกระเป๋าผ้าไทยกับกระเป๋าผ้าไทยสวยๆใบนี้ ราคาใบละ 50 บาท ราคาใบละ 50 บาท ซึ่งคุณลูกค้านะคะก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย 0890416008 ค่ะ หรือว่านำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน Line สแกนที่ QR Code ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลย เดี๋ยวนุ่มนะคะ ขออนุญาตนะคะ ให้คุณลูกค้าได้ดูได้ชมเพิ่มเติมด้วยว่ามีหลากหลายเฉดสีมากๆ มีหลากหลายเฉดสีมากๆด้วยนะคะ แล้วก็สินค้านะคะที่จัดทำเป็นของที่ระลึกแบบนี้มีหลายอย่างนะ มีหลายอย่างมากๆเลยนะคะ ซึ่งคุณลูกค้านะคะ สามารถขอดูขอชมรูปเพิ่มเติมได้เลย ขอดูขอชมรูปเพิ่มเติมได้เลย คุณลูกค้าขาสแกนที่ QR Code ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยนะคะ ราคาใบละ 50 บาท วันนี้คุณลูกค้าสั่งซื้อ 10 ใบ 500 บาท 10 ใบ 500 บาท จัดส่งฟรีทั่วไทยพื้นที่ห่างไกลไม่บวกเพิ่ม คุณลูกค้าขาทางร้านนะคะ ก็จะแพ็คใส่ถุงแก้วแบบนี้ให้ทุกชิ้น ต้องขอบอกว่าทุกชิ้นคุณลูกค้านะคะ จะได้นำไปเป็นของขวัญของฝากของชำร่วยงานแต่ง คุณลูกค้าของที่ระลึกงานเกษียณคุณลูกค้าก็สามารถติดต่อสั่งทำเข้ามาได้ หรือว่าคุณลูกค้าชอบแบบวินเทจคุณลูกค้าขาเป็นผ้าขาวม้าได้ค่ะ คุณลูกค้าจะรับ 50 ใบ ถ้าสั่งซื้อ 50 ใบขึ้นไป คุณลูกค้าขาป้ายชื่อโลโก้นะคะ ตรงนี้เราจะทำให้ฟรีนะ เราทำให้ฟรี เราแพ็คใส่ถุงแก้วให้ฟรีด้วย คุณลูกค้าสั่งทำเข้ามาได้เลย 50 ชิ้นขึ้นไป เดี๋ยวทางร้านของเรานะคะ จัดทำป้ายชื่อตรงนี้ให้ฟรีนะคะ ขออนุญาตนะคะ แจ้งคุณลูกค้าแบบนี้แล้วกันเนาะ สั่งซื้อสั่งทำนะคะ 50 ใบวันนี้คุณลูกค้าจะได้รับนะคะ นี่เลยค่ะ นุ่มจะมีป้ายชื่อตรงนี้ คุณลูกค้านะคะ เขียนชื่อเลย ที่ระลึกงานเกษียณ แล้วก็ใส่ชื่อใส่ตำแหน่ง แล้วก็วันที่ 30 กันยายน 2568 ใช่ไหมคะคุณลูกค้าเขียนข้อความตรงนี้ได้เลยเดี๋ยวทางร้านของเราจัดทำให้ทำข้อความให้ฟรีแล้วก็ packing ใส่ถุงแก้วแบบนี้ให้ฟรีเช่นเดียวกันคุณลูกค้าสามารถนำไปส่งมอบส่งต่อได้เลยหรือว่าคุณลูกค้าจะเลือกซื้อเลือกช็อปเป็นผ้าไทยคุณลูกค้าขาจะชอบเป็นผ้าไทยก็บอกได้หรือว่าคุณลูกค้านะคะชอบเป็นผ้าไหมคุณลูกค้าขาถ้าชอบเป็นผ้าไหมสังเคราะห์คุณลูกค้าก็บอกได้เช่นเดียวกันบอกว่ารับนะคะที่เป็นผ้าไหมนะคะ50ชิ้นได้เลยคุณลูกค้าขาเดี๋ยวจัดให้แต่ถ้าคุณลูกค้าบอกว่าคละมาเลยชอบทุกแบบ คละมาเลยเพราะว่าคนเราชอบไม่เหมือนกันใช่ไหมเพราะว่าคนเราชอบไม่เหมือนกันใช่ไหมคะคุณลูกค้าบอกว่าคละมาได้เลยได้เลยจากคุณพี่ขาเดี๋ยวทางร้านของเราจัดให้นะคะขอบพระคุณมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยมีหลากหลายเฉดสีมากๆถ้าอยากลองซื้อไปใช้งานก่อนวันนี้10ใบค่ะวันนี้สั่งซื้อ10ใบคุณลูกค้าขาวันนี้สั่งซื้อ10ใบนะคะคุณลูกค้าก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะ10ใบ500บาท10ใบ500บาทสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะสนใจโปรโมชั่นไหนนะคะร้านแม่มารีผ้าไทยยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านเลยเนาะนะคะแล้วก็นะคะถ้าเป็นของที่ระลึกงานเกษียณนะคะเรามีราคาเริ่มต้นนะคะอยู่ที่35บาทค่ะ นี่เลยคุณลูกค้าขาเป็นถุงผ้าเป็นถุงผ้าสวยๆแบบนี้ค่ะ ถุงผ้านะคะคุณลูกค้าขาขนาดนะคะ10เซน10นิ้วนะคะคูณ12นิ้วค่ะ10คูณ12นิ้วนะคะแล้วก็ตรงก้นตรงนี้นะคะก็อยู่ที่2นิ้วค่ะซึ่งคุณลูกค้านะคะก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะคุณลูกค้านะราคาใบละ39บาทแต่ถ้าคุณลูกค้านะคะสั่งซื้อ100ใบในวันนี้คุณลูกค้าขารอจัดโปรโมชั่นพิเศษจ่ายเพียงแค่ 2,900 บาท 2,900 บาทเท่านั้นค่ะก็ตกใบละ29บาทเนาะคุณลูกค้าค่ะก็ตกเพียงแค่นะคะราคาใบละ29บาทเท่านั้นค่ะเราก็จะแพ็คใส่นะคะถุงแก้วแบบนี้สวยๆให้นะคะรวมไปถึงนะคะข้อความตรงนี้เดี๋ยวเราจัดทำให้ฟรีเช่นเดิมคุณลูกค้าค่ะขอบพระคุณมากๆถ้ารับ100ใบ100ชิ้นนะคะราคาอยู่ที่ 2,900 บาทขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะถุงผ้าสวยๆแบบนี้นะเนาะราคาเริ่มต้นอยู่ที่39บาทค่ะแต่ถ้าสั่งซื้อ100ชิ้น100บาทขึ้นไปราคานะคะจัดจำหน่ายเพียงแค่ 2,900 บาทเท่านั้นค่ะขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยนะคะเข้ามา say hello ทักทายนะคะในช่วงไลฟ์สดทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราในวันนี้ค่ะ 0890416008 สนใจสั่งซื้อสินค้าหรือว่าคุณลูกค้านะคะจะให้ทางร้านจัดทำเป็นของที่ระลึกในช่วงเทศกาลงานเกษียณก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะคุณลูกค้านะหรือว่านะคะตอนนี้กำลังรับดูรับชมนะคะผ่านทางทีวีคอมพิวเตอร์หรือว่าแท็บเล็ตนะคะนำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน Line นะสแกนที่ QR Code ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยนะคะวันนี้ชุ่มฉ่ำมากๆนะคะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะยินดีค่ะสนใจนะคะผลิตภัณฑ์สินค้ารุ่นไหนแบบไหนทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยสนใจสั่งซื้อผ้าไปตัดเสื้อสนใจสั่งซื้อผ้าไปตัดผ้าถุงหรือว่าคุณลูกค้านะคะจะให้ทางร้านของเราตัดให้ก็ทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขาที่บ้านกำลังเตรียมงานไม่ว่าจะเป็นงานแต่งงานบวชงานบุญอะไรใดๆคุณลูกค้าจ๋ารวมไปถึงนะคะเทศกาลงานเกษียณเปิดรับออเดอร์ตั้งแต่วันนี้นะคะจนถึงแค่วันที่16สิงหาคมนี้เท่านั้นนะคุณลูกค้าขาที่ทางร้านของเราจะเปิดรับออเดอร์นะคะเพราะว่าอะไรคะกลัวไม่ทันคุณลูกค้าขาเพราะว่าระยะเวลาการจัดทำใช้เวลา พอสมควรเลยคุณลูกค้าขาขอบพระคุณนะ ขอบพระคุณมากๆสั่งซื้อ 50 ชิ้นขึ้นไปค่ะ สั่งซื้อ 50 ชิ้นขึ้นไปนะคะ คุณลูกค้านะเป็นอะไรที่สวยงามแล้วก็พรีเมียมมากๆ ซื้อไปเป็นของขวัญของฝากได้เลยนะคะ เราไปร่วมงานเราก็มีของขวัญของฝากติดไม้ติดมือไปได้เลยนะคะ ขอบพระคุณนะคะ พี่ๆทุก ๆ ท่านนะคะคอมเมนต์เข้ามานี่แบบว่าขึ้น top fan เลยนะ ขึ้น top fan ให้เลยนะคะ ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยเนาะเบอร์โทรของร้านแม่มะลิผ้าไทย เบอร์โทร 0890416008 ถ้าคุณลูกค้า save ไว้ในเครื่องคุณลูกค้าเขียนว่าร้านแม่มะลิผ้าไทยนะ คุณลูกค้าขาเบอร์โทรของเราใช้เบอร์โทรเบอร์นี้แค่เบอร์เดียวค่ะ คุณลูกค้าคะแล้วก็ถ้าคุณลูกค้านะคะ สแกนที่ QR code เนาะถ้าเห็น QR code ทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเรา คุณลูกค้าสามารถนำโทรศัพท์นะนำมาเพิ่มเพื่อนด้วย QR code ได้เลยสบายใจได้เลยนะคะ โลโก้ของนะคะ พอสแกน QR code เข้ามาจะเป็นเจอโลโก้ตัวนี้เลยแม่มะลิผ้าไทย คุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้ากดเพิ่มเพื่อนแล้วกดทักแชทเข้ามาได้เลยพิมพ์ 1 พิมพ์ 2 พิมพ์ 3 พิมพ์เข้ามาได้เลยสนใจผ้าตัดเสื้อ สนใจผ้าตัดผ้าถุง สนใจของชำร่วย สนใจของที่ระลึกติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย หรือว่าคุณลูกค้านะคะ เตรียมงานแต่งใช่ไหมเพราะว่านะคะช่วงนี้จะเป็นช่วงเข้าพรรษาเนาะช่วงนี้จะเป็นช่วงเข้าพรรษาก็คือฝนตกชุ่มฉ่ำนะคะ ทั้งวันแล้วก็ทั้งคืนที่ร้อยเอ็ดนะคะ อยู่ในเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดตอนนี้ก็ฝนตกอยู่นะคะ ยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันเนาะแล้วก็ถ้าหลังเข้าพรรษาไปแล้วนะคะ ก็จะเป็นงานแต่งเยอะมากเพราะว่าคุณลูกค้านะคะ สั่งซื้อนะคะ สั่งจองนะคะ ของรับไหว้งานแต่งคุณลูกค้าคะคุณลูกค้าก็สามารถนะคะ สั่งซื้อสั่งจองกันเข้ามาได้เลยยินดีค่ะ คุณลูกค้าจะใช้งานวันไหนอะไรยังไงนะคะ คุณลูกค้าสามารถสั่งไว้ก่อนได้เลย คุณลูกค้าคะโอนมัดจำครึ่งหนึ่งแค่นั้นเองค่ะ เดี๋ยวเราเก็บไว้ให้เลยขอบพระคุณมากๆขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยเนาะชอบนะคะ ผลิตภัณฑ์สินค้าจากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราก็ต้องยินขอขอบพระคุณนะ คุณพี่จ๋าเนาะถุงผ้าสวยใช่ไหมพี่ธัญชนก ถุงผ้าสวยมาก และที่สำคัญนะคะนำไปใช้งานได้จริงด้วยนะคะ คุณลูกค้าจะไปใส่ขวดน้ำจะไปใส่นะคะ จะไปใส่อะไรอะที่แบบว่าทานกลางวันเนาะอาหารกลางวันอะไรอย่างนี้ได้ใช่ไหมใส่กล่องข้าวเนี่ยเรียกไม่ถูกใส่กล่องข้าวก็ได้หรือว่านะคะ คุณลูกค้าจะนำไปใส่เอกสารนำไปใส่เอกสารนะคะ ใส่ได้เลยนะ ใส่กระดาษ A4 ได้ริมหนึ่งอะกระดาษ A4 500 แผ่นนะคะ สามารถใส่ได้เลย สเปคนี้คือใส่ได้เลยคือเราจัดทำมาเพื่อนะคะ คุณลูกค้านะคะ จะได้นำไปใช้งานได้หลากหลายรูปแบบด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆ1ถ้าสั่งซื้อ 10 ผืน 10 ใบเหรอ 10 ใบ 390 บาทค่ะ 10 ใบ 390 บาทนะคะจัดส่งฟรีทั่วไทยพื้นที่ห่างไกลไม่บวกเพิ่ม แต่ถ้าวันนี้คุณลูกค้าสั่งทำ100 ใบวันนี้ 2,900 บาทเท่านั้นค่ะ 2,900 บาทเท่านั้นค่ะ ซึ่งคุณลูกค้านะคะก็สามารถนะคะนำไปส่งมอบส่งต่อนะคะ มอบให้กันเป็นของขวัญของฝากได้เลยขอบพระคุณมากๆเลย อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe นะคะ ทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราด้วยนะคะ คุณลูกค้านะ ราคาเริ่มต้นที่คุณลูกค้าสอบถามเข้ามาบอกว่าของที่ระลึกงานเกษียณนะราคาเริ่มต้นนะคะ ที่ร้านของเราจัดทำราคาอยู่ที่เท่าไหร่ราคาใบละ 39 บาท แต่ถ้าคุณลูกค้านะคะ สั่งทำ100 ใบขึ้นไปนะคะ ก็จะเหลือเพียงแค่ราคาใบละ 29 บาทเท่านั้นค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ ติดต่อสั่งทำเข้ามาได้เลยนะคะ เปิดรับออเดอร์ตั้งแต่วันนี้จนถึงแค่วันที่ 16 สิงหาคมนี้เท่านั้นนะสำหรับคุณลูกค้าที่สั่งซื้อนะคะ สั่งทำนะคะของที่ระลึกงานเกษียณต้องขออนุญาตแจ้งคุณลูกค้าไว้ตามนี้แหละค่ะ เพราะว่ามันทำไม่ทันนะคุณลูกค้าค่ะถ้านะคะ สั่งหลังจากนี้คือเราไม่ได้รับแล้วนะคะ ขอบพระคุณมากๆ แต่ถ้าสั่งซื้อเป็นของขวัญของฝาก 10 ชิ้น 20 ชิ้น สบายคุณลูกค้าค่ะเราสามารถส่งให้คุณลูกค้าได้เช่นเดิมค่ะ ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยเนาะถ้าชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะ คุณพี่ปราณีนะคะ อยู่อำเภอบ้านค่ายค่ะ จังหวัดระยองนะคะ เลือกซื้อเลือกช็อปเป็นผ้าซิ่นตีนแดง ผ้าซิ่นตีนแดงลายเล็ก ผ้าซิ่นตีนแดงลายใหญ่นี่ค่ะ คุณลูกค้าค่ะแล้วก็สั่งซื้อนะคะ ผ้าสโลงอีก 2 ชิ้นค่ะ ผ้าสโลงสวยๆนะคะ คุณลูกค้าค่ะทางร้านของเราเลือกให้ สวยทุกผืนเลยใช่ไหมรวมไปถึงนะคะ ผ้าซิ่นตีนจกอีก1ผืนด้วย แล้วก็นะคะ เป็นกระเป๋าค่ะ คุณลูกค้าค่ะเป็นกระเป๋าผ้าไทยสวยๆแบบนี้ ลายแพรวาสีฟ้าอีก1ใบด้วยขอบพระคุณมากๆนะคะ แล้วก็นี่เลยคุณลูกค้าค่ะไม่ลืมที่จะมีของขวัญของฝากนะคะ คุณลูกค้าค่ะมีถุงผ้าบิดช็อปใบใหญ่ๆแบบนี้แถมไปให้ใช้ฟรีอีก1ใบด้วยสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยค่ะ 0890416008 ค่ะ หรือว่านำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน Line สแกนที่ QR Code นะ ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลย ขอบพระคุณพี่ๆทุกๆท่านด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทย รับสิทธิพิเศษมากมาย ไม่ว่าจะเป็นจัดส่งฟรี เก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มรวมไปถึงของขวัญของฝาก แล้วก็โปรโมชั่นดีๆ แบบนี้มอบให้กับคุณลูกค้าคนพิเศษของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราทุกท่านค่ะ เพียงแค่กดไลค์กดติดตามกด Subscribe ทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราง่ายๆแค่นี้ค่ะ คุณลูกค้าคะขอบพระคุณมากๆเลยเดี๋ยววันนี้นะคะ จัดส่งนะคะจากจังหวัดร้อยเอ็ดปลายทางจังหวัดระยองขอบพระ